ปูหินปูหิน
ผมเห็นนะ
ไม่รู้กบ
ไม่ใช่
เต็มเลยมันก็ในเยอะเหมือนกันโอ้โห ดูในตัว โอ้โห ดูมันตรงเข้าไปนะไอ้ยิงอยู่วะ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะอะไรวะ เฮ้ย
พ่อแม่เจอแล้ว
ล้างน้ำดิ
โอ้ยนึกว่าตัวใหญ่
ข้ามข้ามหักข้างหนึ่ง
ไม่ได้แล้ว เราต้องจับให้แน่น โอ้จ้า นี่แหละ
ตรงโคนไง
ตกหลุมโคน เต็มที่เลยนะมึง
เลย
ดูรอยตีนไหมพี่
อันนี้เป็นรอยหมู
ดูรอยไม่ได้
ฮะ รอยเดียวแล้วว่าสองรอย
อ๋อเอาลืมรอยเดียว
สองรอย
ไม่มันมีขาข้างมันโดงด้วยเราก็นึกว่าหมี ไม่ใช่ หมู
มง
ไอ้คน
ตัวมันน้อยเลยนะ
โอ้น่าจะตัวที่ผมเห็นนั่นแหละ
ที่มันยิ้มให้ใช้นะ
มันยิ้มแบบแห้งๆเลย
ยิ้มแห่แล้วก็วิ่งไปเลยใช่ไหม
อืมจะเต็มจริง โอ้โหมันจะด้วยนี่ โอ้
เนี่ยใช่ใช่ใช่ ตัวเบลอเลย นี่แหละตัวเมื่อกี้เลยเนี่ย ไม่ปะ ปะ
โอ้โห
เป็นก้อนหิน นี่จะละจะละ ออกมาออกมาข้างนอกเนี่ย
ออกมาอยู่อย่างนี้ก็เสร็จเลย
แต่ไม่เจอเท่าไหร่
อืม ถ้าไม่ขี้เกียจจริงๆก็ตัดกระบอกไม้ไผ่เสียบเสียบแล้วเนี่ยโอ้โห ออกเดี๋ยวมันออกมันยังไงก็ต้องออกมาโอ้โหดูนะขาดูนะ
โอ้ยนี่เข้ามาดิ โอ้โหโคตรใหญ่เลยนะคุณนั่นคือเก้าเลย
ได้ไหม
ทันทัน
อะไร
เฮ้ย เฮ้ย ไปแล้วมึง
โอ้
อยู่ปะวะ อืม ยังอยู่อยู่
อยู่ไหม
ไม่เชื่อ
ตัวใหญ่เลยเนี่ย
เอ้ยยังอยู่
เดี๋ยวปะ
ระวังมันหนีบมือนะ
โอ้โห
อืมนี่จะไปพูดทำไมเนี่ย
ไม่มีใครช่วยได้
ไม่ใช่อะไรอ้อนอ้อน
ฟ้าร้องทะลึ่งทะลึ่งมันก็ไม่ปล่อย อร่อยไปจับปูมาแปลงน้ำปู เอามือซุกข้องฟ้าห้องทะลึ่งทะลึ่งตึงทะลึ่งตึงตึงบ่ปล่อย ความจริงฟ้าห้องปุ๊บมันจะปล่อย ทะลึ่งตึงทะลึ่งตั้งอยู่ได้ก็ได้
ไหน
เฮ้ย
โอ้โห
โอ้ สองตัวเลย
ยังกับปูทะเล
ตัวเดียว
โอ้โห
โอ้ โหตัวเบลอ
โอ้ยอย่างนี้ ผัดคนก็ลือ
โอ้โห กล้ามมันดิ
เนี่ยจริงต้องรุ่นนี้ทั้งนั้นนะ
ตัวใหญ่เลยเนี่ย
ถ้าได้รุ่นนี้เนี่ย
น้ำต้องไหนล้างเลย
จบ
มือนะ
ยังมีน้ำนะ
น้ำก็ใส่ตรงนี้
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไม่
เดี๋ยว
โอ้
ก็ถือไว้ก่อนก็ได้ไม่กลัวมันหนีบ
เข้าไปล้าง ในนั้นมันก็อยู่ มันก็มีเขา
ว้าว
อ้าว
อืม
อ้าว ใหญ่ปะ
พอได้รุ่นรุ่น นี่ก็รุ่นใหญ่แล้ว
โอ้
โอ้
โอ้ถือว่าใหญ่
โหเลย
อืม
ถือว่าใหญ่นะ
เฮ้ยโอ้ ลงไปแล้วมั้ง
ตอนนี้
ทันทัน
ให้มันจะซื้อมันซื้อ
อืมไม่ต้องทำ
อ๋อ ตัวใหญ่
ขนาดสนุกยังไม่มีใครเล่นด้วยเลย ก็เพราะว่าแทงแม่นอย่างนี้นี่แหละ ยังไม่ลงอ๋อ เสียบดักเข้าแล้ว
อ้าวเก็บตัวเลยไง
เห็นตัวเลย เนี่ย
โอ้ยเอาเอาละเอาละ
เนี่ย จับดิ จับ ไม่คิดว่ามึงจะยืนอย่างนี้ แต่ว่าไอ้ตัวนี้ขี้เกียจ
โอ้ตัวเมีย
เดี๋ยวมันอยู่ข้างล่าง มีขาไหม มีขาไปแบบนึงนะ ไม่ไหวเสียบไม่ไหวไม่เจ็บ เสียบเสียบได้อยู่เสียบกดไว้เราหูงัดไม่ไหว ลึกพอลึกลงไปจากนี้หน่อยโหก้อนหินทั้งนั้นเลย เราย้อนมาส่องอีกก็ได้นะอย่างเงี้ยโอ้นี่มันกบอ่ะ ฮะ ใต้ก้อนหินนั่นแหละ ทำท่าถอยเข้าไปอีกนะแม่ มันถอยเข้าไปลึกปูหนีบตูดมึง กูเห็นปากรูมึงแต่กูเห็นขามากกว่า มีการหลบมันหลบลงไม้ด้วยนะ ก็เอาไม้อำพรางตัวไง
โอ้
ตัวเล็ก ทำขุยเสียไปเลยเลย
ใช่ปะ
โอ้มีตัวครับ ระวังนะกำต้องกำทั้งตัวนะ
เจอไหม
ไม่
แล้วรุ่นนี้นะแซ่บเลยไงถ้ารุ่นนี้จริง
กินกับส้มตำนะ
อืม อืมพูดอีกแล้วพี่เนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวมาที่นั่นพกมาเดินเดินมาก่อเลย โอ้
เห็นปะ
บ่ถัง แต่จะเอา อาจจะหนีไม่ได้แล้วเพราะว่ามันเป็นซอกหิน มันบ่มีรูเขา
อืม ต่อกัน พอดี กินแบบไม่ต้อง ไม่ต้องแกะ
อืมถอดกระดองมาสักน้อย โอ้ยตัวนี้ โอ้ย หายไม่โดนหินแต่เสียบไม่ตรงรู
มีคลิปตกตกไม่ได้ค่ะ ตกชีในดิน
ตกใจนึกว่าขาปู ใบไผ่ ก็ยังว่านั่นแหละ สมมติไม่มีใครแทงด้วยเลย
ได้
เป็นไง นี่ยังตัวไม่ใหญ่เลยเนี่ย
ทางบ้านใจเขาเรียกว่ากบเลย
เออ มันบางทีบางที่เขาเรียกไม่เหมือนกันนี่สิ เออ นี่นะกบทูดกบใหญ่อ่ะ
กบพูดเหรอ
อ๋อ ลูกอีปุ่ม
อืม
นี่มันยังไม่โตมันเพิ่งโตใหม่
ลอยลอย
พอแล้ว
อันนั้นนั่นมีการอ้าอีกแล้ว เองกบอ่ะ
เอามาจับ
อันนี้เขียดอันนี้เขียด
เฮ้ยเขียดนี่ว่ะ
จับมาจับมา
อันนี้เขียดธรรมดา
เฮ้ยโอ้ไปซะแล้ว
เขียดธรรมดาไม่ใช่มัน
ไม่ธรรมดาที่มันอยู่ในป่า มันก็เลยกลายเป็นเขียดป่า
ทัน
อืม
ทันอยู่วะ
ทันดิเนี่ย
โอ้โหโอ้โหใหญ่นี่วะว้าตัวนี้ เขียวเลยอ่ะ
น่ะ
ครับ
สาวไอ้ยาโหจะว่าไปนะพี่หนีบหนีบเลือดเลยนะ
ตัวใหญ่แล้วเนี่ยเนาะ
ฮะโอ้ปูหินหนีบแข็งแรงกว่าเขาเลยเนี่ย เอาหานี่เขาฉลาดอีก ออกมาตรงนี้
อย่านะอย่านะสู้นะเนี่ย
สู้ได้ก็เท่านั้นแหละ
เขาไม่เขาไม่ถุง โอ้โห จะไปมาก็ไม่ใช่น้อย
เฮ้ย
อยู่ใกล้ๆที่พัก
เฮ้ยโอ้โหเฮ้ย น่าจะทิ่มเต็มหลังมันไปโอ้โหเข้าหลังไปแล้ว
ทุบตัวหลัง
โอ้โห
โอ้
<laughs> กดโดนเต็มหลังเลย โอ้ อ่า
ของหมก ออกมา อ้าว
ครับ
อยู่วะ อ๋อ ไม่เอาเพิ่งออกมาเลย
เขย่าไม้มันตกใจเลยเฮียอยู่ในรูกูวะ น่าจะประมาณนั้นแหละ รู้รู้กูแล้วอะไรมันอะไรมันมันดังอยู่ในนี้ นี่เมื่อกี้เนี่ยว่าเออเนี่ยรู้เนี่ยกบไปบัง อืมมุดเข้าไปเออมึงเป็นคนปูหนีบเลย อืมตัวเบลอเลยเนี่ย เห็นตัวโอ้โห ปีนโอ้โหกบใหญ่พี่ ตัวใหญ่ว่ะตัวใหญ่ว่ะตัวเนี้ยเนี่ยที่มันร้องอันเนี้ย นี่ก็หัวใหญ่อยู่นะเนี่ย
โอ้ ต้องใส่ดีๆเลย มันกบใหญ่เลยนะตัวนี้เนาะ
ยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ก็
เฮ้ยเอา
โอ้โหหมก แย่ก็ออกมา
โอ้ก้อนหินออกมามันตัวใหญ่นะเนี่ย โดดลงไปเมื่อกี้ ไปไหนละ เดี๋ยวปะ เฮ้ย เอ้า
นี่
เอ้า
โอ้นี่แหละใช่แหละ
เฮ้ย
เออเสร็จ ลักษณะตัวมันจะเป็นเงี้ยกว่าพวกเนี้ย เนี่ย
อืม
แต่เนี่ยมันยังไม่โต นะ
ลองน้ำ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 ใส่ใส่
ถ้ามันโตจริงๆอ่ะมันจะลักษณะนี้เลยเนี่ยแต่มันจะตัวใหญ่
อืม ใช่
หัวใหญ่
พูดนะ
เออเนี่ยแหละ
อืมแต่นี่ตัวน้อย
อืม
ตัวใหญ่อยู่
อ่ะ
ที่ส่องมาก็ตัวนี้ใหญ่เนาะ
อืม จริงๆมันใหญ่กว่านี้ แต่บอกกระถึงเป็นโลอ่ะ เจอเป็นโลบางคนตกใจเลยนะ ไม่ใช่มันตกใจไม่ใช่นะหัว <laughs> ตัวมัน
ตัวใหญ่
เออ มันน่ากลัว จะหารู้ไหมโอ้ยปูโอ้โหหลุด โอ้โหเกือบเข้ารูเข้าเลย รีบปิดจังเลย
สกปรกออก